งสัยเพิ่นมายังบ่ทันครบบ่จัก บ่ 40
4 8 12 6.
เพิ่นสิร่วมกันนี่ล้านหนึงเพิ่นว่า เฮาถามเพิ่น เพิ่นว่าแห่อย่างละครึ่งนี่เท่าได ล้านหนึงแล้วว่า แล้วเฮาสิให้เงินบล็อกนี่
ได้ยัง หมดแล้ว
ลุง ตอนเพิ่นเอามาลงนี่เจ้าได้มาเบิ่งอยู่
โอ้ เลย
เผางัวติ
ว่า
โอ้ บินอยู่นำ แห่กับทรายล้านหนึ่งเพิ่นเอาให้ทางเอื้อยถือไว้ หารายชื่อเพิ่นก่อน เพิ่นก็ฝากมาให้ทางแม่ออกน้อยเป็นผู้ส่งต่อมาอีก มีผู้สมทบร่วมสร้างกุฏิก็คือ ผู้ที่หนึ่ง ครอบครัวของเอื้อยคำมูล ไชยทิศ ครอบครัวที่สอง นางประไพ ครอบครัวที่สาม เอื้อยบัวพันธุ์ ครอบครัวที่สี่ เอื้อยดวงใจ ครอบครัวที่ห้า ครอบครัวไชยรุ่น มื้อหยังอันนี้ บวกห่วงบ่ อีหยัง ห่วงนี่แหละเนาะ เพิ่นใส่ห่วงห้อยห่วงทุกห่วง บวกห่วง โดย
อนุโมทนาบุญเด้อ กับพ่อออกแสน พร้อมด้วยออกตนญาติโยมอีกหกครอบครัว ตามที่แม่ออกบุญได้อ่านรายชื่อไป
โดย
พ่อออกแสนจากประเทศสหรัฐอเมริกา อีกหกครอบครัวจากประเทศออสเตรเลีย
เฮ้อ เจ้า มื้อนี้ก็เข้ามาทางพี้แหละ วัดป่าคือเก่า พี่น้องเอ้ย ได้นัดแห่กับทรายเนาะ ป้าเจ้า เข้ามาบัดนี้บัดเดียวเห็นกองทรายตั้งโจโก้เลย มาบ่ทันซ้ำ พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกเนาะ กราบสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ว่า FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน ก็เข้ามาวัดป่ามหาวันคือเก่า มาสั่งแห่กับทราย มาแต่มื้อวานนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นเอามาผิดซื่อๆ เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เอามาส่งให้ใหม่ แต่ว่าทางเงินนี่ยังบ่ทันได้จ่าย เฮาก็เลยสิเข้าไปหาทางเอื้อยเพ็งเพิ่นซะก่อน เพราะว่าเพิ่นมาฮอดตอนเช้าหรือว่าจั่งใดเนาะ ถ้าจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันนั่นแหละพี่น้อง ก่อนสิเข้าไป คือว่ามื้อนี้ก็ ที่ว่าสิสร้างกุฏินี่แหละ คือว่าเป็นที่ซื้อแห่กับทรายนี่ก็คือทางศรัทธาหรือว่าทางครอบครัวของอ้ายแสนเนาะที่อยู่ต่างประเทศก็ทางสาวบุญก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณไปทางอ้ายแสนและครอบครัวของเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขสุขความเจริญให้ได้บุญในหลายๆเด้อสาธุเนาะเพิ่นก็เป็นศรัทธาเข้ามาร่วมเอาแห่กับทรายเข้ามาพี่น้องเอ้ยเงินของเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวเฮาก็สิสั่งไปเรื่อยๆเพราะว่าทางสร้างเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ฝากเงินมาแล้วก็งบเหล็กนี่ก็มีแล้วพี่น้องกับปูนก็สิประมาณ1โตนเนาะพอเหล็กกับปูนแต่ว่าเฮาบ่ทันได้สั่งมาสั่งมาแต่แห่กับทรายก่อนเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งนำกันว่าได้น้อยหรือได้หลายส่ำใดป้าดเตอมาโอ้เพิ่นกำลังเดินสายไฟบ่อันนี้โอ้ อืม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 อ่ะนั่งเลยสิโอ้โตโอ้เสียงเซลๆอยู่สบายดีเด้อเอ้ย
โดย
มายังเฮ็ดหยังบาดนี่
สร้างเสาไฟ
โอ้เพิ่นเน่งสายไฟไว้พี่
สร้างเสา เมื่อยร้ายบอกกับบ่ถือแล้ว ดึงสายไฟนี่สิต่อไฟฉุกเฉินนำเขาเจ้านี่
โอ
ในเฮือนเขาเจ้านี่
้ โอ้โอ้โอ้เน่งสุดนี่ก็คือว่าใช้ได้แล้วบัดนี้เนาะ
แม่นใส่ได้ชั่วคราวนี่แหละ
โอ้โอ้ซ้ำได้ว่าซั่นซะ
ซ้ำได้ซ้ำได้ไฟถาวร
อืมอืมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ตัวนี้ไปก่อน
แม่น
สองโคนบ่สายหรือว่าแนวใด
สายน่ะสองโค้งบ่พอ
บ่พอ
สองโค้งโค้งละ5,000
อืม
500โค้งละ500 บ่พอ
อืมอืมอืม อืมโอ้พากันเน่งจักคนนี่เข้าไปในพุ่นแหละ
หลายอยู่ได้หาหกเจ็ดคนแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ของเครือบ่ <laughs> ทั้งโอ้
โค้งหนึ่ง500 เมตร
อืมโค้งหนึ่ง500 เมตรสองโค้งบ่พอ
สองโค้งบ่พอ
อืมอืมฝนตกแห้งบ่คืนนี่
แห้งนะแห้งแท้นะ
อืม แห้งมักสิแม่นอยู่น้ำก็อ่างมามาอันซ่าเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้เพิ่นจะได้แห่ทรายหามาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเด้
มาแต่เช้าพุ่นบ่
เขาแล้วมาแต่เช้าพุ่น
อืมโทรใส่เจ้าอยู่ก็บ่ติด
บ่มีโทรศัพท์
<laughs>
ฝนตกโทรศัพท์น้ำถือใต้เกาะ
อ้าว
ลืมเมียน
ลืมเมียน โอ้
ไปยังอะนะลูก
โอ้ก็สิเฮ็ดคือกันโห ออกกำลังกาย
เรียนเบิ่งถือ
ไอ้ยิ้มเบิ่ง
เอาไปดึงซอยกันในพุ่นลูก
ก็เลยได้สายไฟ
ให้เขาดึงง่ายซื่อนะ
สายไฟมันหนักเนาะ
หัวจับดึงไผเลยวะ
แต่ว่าน้ำก็บ่มาไผอันนั้นได้โซลาร์เซลล์ก็บ่มีแสงแดดน้ำก็บ่ได้ใช้
ตาย
แต่ว่าอันนี้พอ
ตาย เลยพากันเฮ็ดอยู่พี่บัดนี้โอ้ทั้งจัวน้อยทั้ง
ขาวหน่อยตัวน้อย
กำลังพากัน
บ่ต้องไปใกล้กันอยู่จุดไฟจุดมันลูกยานไฟยานมัน
ประมาณ <laughs> โอ้
โอ้ยจะก็แล้วเนี่ยดึง
สิกลับไปหุ่นน้อยนึง ใจอยากกินน้ำบ่
ไปเนี่ยไปคนละจุดละจุดละจุดมันจะเมื่อย
โอ้เดี๋ยวน้ำนะแม่คำ โอ้ น้องกู
เออจะดึงระเบิดแหละ เออจะดึงเลยดึงไปจับไปจับไปดึงไอ้ย่างไปเลยดึงไอ้ย่างไปเลย
โอ้โหทางเป็นไปเลย โอ้ โหหันแท้นะจัวน้อยโห
ไปจับกำลังต่อกันไป
โอ้ยน้องเอ้ยโห ดึงสายไฟเพื่อสิสุด
เดี๋ยว เออย่างไปย่างไปจับซื่อๆนะบ่ต้องเฮ็ดหยังจับซื่อๆทำมันสูงขึ้นไปมันง่าย
ไปฮอดทางยางพุ่นบ่นี่หรือว่านี่ใด โอ้ โอ้ ฮอดแล้วพุ่นว่า ทั้งหลายเอารถเข้ามาในลูก นี่สายฟืนสายไฟ เกลือน้อยทั้งเมขาวน้อยซอยกัน ไปเบิ่งกองแห่กับทรายก่อนได้ลายก่อนได้
ทุกป่าไปได้ดีเข้าไปเรียกมันออกมาเลยก็บ่เรียกเลยเข้าป่าบัด
ระวังเทต่อได้เพลงไง
ก็ปีอันนั้น ก็ปีบักจอยนี่กันโตนงาน
เพิ่นเอิ้นยังทางหลังกูจ้ะ ตัวน้อยนี่ก็หันแท้เราก็ได้ โอ้ โอ้ตัว โอ้ละจอดพูลูก ຈອດນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ຕົ້ນ
ສຸກປາຫຼືບໍ່ ກູກໍດຶງດູໆ ແຖວບ້ານນີ້.
ປ້າ ຕະຮອດຢູ່ບໍ່ພັນນີ້? ຄືຊົງຊິບໍ່ຮອດແທ້ ຫຼືວ່າເພິ່ນທັນໄດ້ເອົາມາເບິດບໍ່? ເພິ່ນເວົ້າຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ?
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ເວົ້າຫຍັງໃດ.
ອໍ ແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນເອົາມາຄົບຢູ່ຕິ? ຕອນເພິ່ນເອົາລົງ ຊຸມເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມາຖາມເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມາໃກ້ເພິ່ນເລີຍ.
ອໍ
ພໍແລ້ວ. ເພິ່ນລົງອີກ
ບິນເດ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄວ້ໃຫ້ບໍ່?
ນະ ບໍ່ ບໍ່. ເພິ່ນລົງອີກແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ເຕັມ ນັບແມ່ບຸນ.
ຫື ບໍ່ ສົງໄສເພິ່ນມາຍັງບໍ່ທັນຄົບ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ຈັກ. ຮະ ຫີນນີ້ລວມໝົດຢ່າງລະເຄິ່ງນີ້ລ້ານໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ ເລີຍ ພວກເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາບິນໃຫ້ຕິ? ນັບ ປົກກະຕິຄັນວ່າເຮົາມາຢືນເບິ່ງແລ້ວເຂົາເຈົ້າຊິບອກແຫຼະ ຫຼືວ່າເພິ່ນຝາກໄວ້ນຳນັ້ນຢູ່ບໍ່? ລອງນັບເບິ່ງເຈົ້າ.
ໂຕຂອງ 36 ນີ້ເນາະ ຈຸດລະ 36 ອັນນີ້ມັນບໍ່ຮອດນີ້ 36 ເປັນ 40 ນີ້ ຈຸດລະ 40.
ເອີ ເຂົາເຮັດແຖວລະ 40
4 8 12 6.
ເພິ່ນຊິເຮັດແຖວລະ 40 ກ້ອນບໍ?
160 ນີ້.
ນັບເບິ່ງ. ແຖວລະ 40 ນັບເບິ່ງດູຫຳ.
ໂອ້
ອ່ະ ຈັບ. ໂອ້ ເອົ້າເນາະ ໄປ ດຶງບໍ່ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ເບິ່ງ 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 ອັນນີ້ເຮົາໄດ້ໂທຖາມທາງອັນເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ລວມກັນນີ້ລ້ານໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ. ເຮົາຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າແຮ່ຢ່າງລະເຄິ່ງນີ້ເທົ່າໃດ ລ້ານໜຶ່ງ ແລ້ວວ່າ ແລ້ວເຮົາຊິໃຫ້ເງິນເຈົ້າ ຊິໃຫ້ເງິນເຈົ້າແລ້ວໄວ້ຈ່າຍໃຫ້ເພິ່ນ. <laughs> ເປັນໃດກໍເປັນຕາເມື່ອຍແທ້ເອື້ອຍ ເມື່ອຍແຮງບໍ່ມື້ນີ້? ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ແຕ່ວັນທີ 15 ມານີ້ບໍ່ໄດ້ພັກຈັກເທື່ອ. ບໍ່ເມື່ອຍຊິໄປໃສ ເມືອນອນກັບຕາຍ.
ເອົາ ອົດເອົາ ເອົາບຸນເອົາທານ.
ຈັ່ງວ່ານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເທົ່າໃດເນາະ ບລັອກນີ້?
ໄດ້ຫຍັງ ໝົດແລ້ວ.
ລຸງ ຕອນເພິ່ນເອົາມາລົງນີ້ ເຈົ້າໄດ້ມາເບິ່ງຢູ່?
ໂອ້ ເລີຍ
ເຜົາງົວຕິ?
ວ່າໄປເມືອນາ.
ໂອ້ ບິນຢູ່ນຳໃຜເນາະ? ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຝາກໄວ້.
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ບິນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ເພິ່ນເອົາແລ້ວເພິ່ນກໍເມືອໂລດ.
ໂອ້
ເພາະວ່າເພິ່ນລົງຢູ່ພີ້ ພວກແມ່ຢູ່ຫັ້ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຍ່າງໄປຫາ.
ເນາະ. ເບິ່ງ ໄປນັບເບິ່ງກ່ອນ ແຖວໜຶ່ງ 40 ບໍ່ ເພງຈະວ່ານະ. ເບິ່ງ ນັບເບິ່ງ. ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ມັນຊິເປັນແຕ່ໃດໄດ້ຈັ່ງຕານັບ. ຕົວນີ້ບໍ່ຮອດ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ນີ້ ສອງ ສີ່ ຫົກ ສອງ ສີ່ ຫົກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ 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 36 40 80 160. ວ່າສົງໄສເພິ່ນນະມາບໍ່ທັນຄົບເດີພີ່ນ້ອງ. 160. ໂອ້ ບໍ່ທັນໄດ້ເອົາມາຮອດ ໄດ້ຊິໂທຖາມເບິ່ງເພິ່ນອີກ. ອັນນີ້ນີ້ຊິໄວ້ເມືອຈ່າຍເງິນຢູ່ຮ້ານເພິ່ນ ດຽວເຮົາຕ້ອງຖາມເພິ່ນວ່າເພິ່ນເອົາມາຄົບບໍ່. ໂອ້ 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 ປົກກະຕິຖ້າວ່າດິນ 1000 ມັນຊິກອງໃຫຍ່ກວ່ານີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ພຸ້ນນະ ໄວ້ເນາະ ຕັ້ງກໍເໝັນໆ ຂຶ້ນກ່ອນ. ແຮ່ກັບຊາຍຕຽມໄວ້ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຕັ້ງ ກະກຽມໄວ້ ມາຕຽມໄວ້ ເພິ່ນກະສັບສົນເພິ່ນນັ້ນແຊວກັນຢູ່ເນາະ. ຜູ້ ໄປ ຍ່າງໄປເບິ່ງກ່ອນ ໄປເບິ່ງຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນ ເພິ່ນກໍພາກັນເຮັດກິນເຮັດຢູ່. ນະ ຍັງ ໂອ້ <laughs> ແມ່ນວ່າລຸງ <laughs> ໂອ້ ໂຕ ຄັກແທ້ອັນນີ້. ງົວດຽວນີ້ບໍ່ເປັນລາຄາໃດ. <laughs> ໂອ້ໂຫ ເພິ່ນຈອດໂຄ້ງ ພໍດີເພິ່ນເນັ່ງສາຍໄຟເຂົ້າມາ ເຮັດສະບາຍເລີຍ. ໂອ້ ຄັກໆໆ ແລ້ວນ້ອງເອີຍ ຂໍໂມທະນາບຸນນຳເນາະ. ໂອ້ໂຕ ດຽວເຮົາກະນັ້ນເນາະ ລໍທາງຍ່າເພິ່ນ ດຽວເຮົາຊິຝາກເງິນ ເງິນທີ່ໃຫ້ຄ່າແຮ່ຊາຍ ຊິຝາກໄວ້ນຳທາງແມ່ເພັງ ໃຫ້ເພິ່ນຈ່າຍໃຫ້ ເພາະວ່າເພິ່ນເມືອແລ້ວ. ເຮົາກະ ສ່ວນບລັອກ ສ່ວນບລັອກນີ້ ເຮົາຊິເອົາໄປຈ່າຍອັນໃຫ້ຢູ່ທາງຮ້ານເພິ່ນ ເປັນບລັອກນີ້ເນາະ.
เพิ่นมาเอามาพร้อมกันพี่น้องนี่ แต่ว่า เฮาสิฝากไว้แต่ส่วนบล็อกนี่สิเมื่อจ่ายอยู่ห้านเพิ่นเฮาได้โทรหาเพิ่นแล้ว
พ่อน้ำห่อนจะบกคุ้มเจ้าบุกแต่กาแฟโอ้
เอาไปไหว้ให้แม่ค้ำเอาไปไหว้บ่ได้เด้อพอเขาอันคิดหันเองนะ
เอามาใกล้เลยจัวน้อยอันนั่นบ่
ย้อนกินน้ำกินกาแฟนะกินชานะ
เดี๋ยวนะ ทักเข้ามาให้แม่เอ้ยก็ได้
เอาเนี่ยเขาเอาเนี่ยเขากินเละแล้วเขาบ่ได้
ยับเขาบ่ได้
บ่
<laughs> โทรหาก็บ่รับโทรศัพท์ตายว่าซั่น
อ้าวหาไปได้โทรศัพท์ก็ยังนอนอยู่เพื่อนบ่นอนอยู่ห้านสอง
มื้อนี้ก็ มามีทรายกับบล็อกเนาะ ทรายนี่ว่า เอามาฮอดบอกนี่เด้อเพิ่นกับตัวเองก็รอว่าเพิ่นสิโทรบอกจนค่ำ <laughs> ก็เลยมาบ่ทันได้จ่ายเงินเพิ่นก็สิฝากไว้นำเอื้อยบ่ยักเข้ามาอยู่เอื้อย ไปฝากไว้นำเจ้าส่วนบล็อกนี่เพิ่นเอามาได้500ทางอันยาเพิ่นว่าเนาะ
500ยัง500บอก
ยังอีก500พอดีแล้วเพิ่นสิเอามามื้อนี้บ่ เพิ่น
ย่านบ่มาดอกแม่คำเลย
คันเพิ่นเอามาครบพู้นแล้วเฮาก็จังสิจ่ายเงินเพิ่นเพิ่นต้องให้บิลเฮาเนาะ คือว่าวันนี้ก็เป็นเฮกับทรายนี่ก็อย่างละครึ่งนะล้านหนึงเพิ่นว่า เฮาก็สิฝากเงินไว้นำเจ้า เงินล้านหนึงนี่ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20จ่ายค่าแห่กับทราย ล้านหนึ่งพุ่นน่ะเอาให้ทางเอื้อยถือไว้ นับเบิ่งเด้อ <laughs> ฮอดเลยเนาะ <coughs> ขออนุญาต คือว่าอันเป็นแห่กับทรายนี่ก็เป็นของทาง พ่อออกแซนอยู่ทางต่างประเทศครอบครัวเพิ่นพ่อออกแซนอยู่ทาง ประเทศอเมริกาเพิ่นแหละเพิ่นก็ฝากเงินมา เป็นศรัทธาร่วมสร้างกุฏิ
ต่างพุทธแม่ขาว
กุฏิแม่ขาวหรือว่ากุฏิคือกันบ่เฮาเอิ้นก็อ๋อนั่นแหละเพิ่นก็ฝากเงินมา
กุฏิแม่ขาว
ต่อล้านก็ ยังสิซื้อเป็นเหล็กเป็นปูนมาเตรียมที่ว่า อุปกรณ์นั้น ไว้ก่อหั้นแหละกะเตรียมไว้อันนี้เป็นของพ่อออกแสนอันนี้ โดย
ค่าหินค่าทราย
แม่น คือว่าเป็นบล็อกนี่ก็เป็น ทางศรัทธาร่วมมาทางอัน แม่ออกน้อยกับพ่อออกนวล แต่ว่าเพิ่นเป็นศรัทธาຮ່ວມເຂົ້າມາ ເພາະວ່າສັດທາຫຼັກນີ້ຄືແມ່ອອກນ້ອຍ ແລ້ວກໍພໍ່ອອກນວນ ແລ້ວກໍພໍ່ອອກທີ ເປັນສັດທາຫຼັກຜູ້ຊິສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນ. ແລ້ວບັດນີ້ມີສັດທາຮ່ວມເຂົ້າມາອີກ ກະເບິ່ງເດີ ເຮົາຊິອ່ານໃຫ້ຟັງ ທາງຂ້ານ້ອຍຊິອ່ານໃຫ້ຟັງ ທາງເພິ່ນເອົາຮ່ວມທີ່ວ່າຊື້ບລັອກບັດນີ້ນະ ຊື້ບລັອກ 1000 ก้อนเพิ่นนะ แต่หาก็เอามา 500 เนาะ อ่านรายຊື່เพิ่นก่อน เพิ่นก็ฝากมาให้ทางแม่ออกน้อยเป็นผู้ส่งต่อมาอีก มีผู้สมทบร่วมສ້າງກຸຕິก็คือ ผู้ที่หนึ่ง ครอบครัวของเอื้อยคำมูล ไชยทิพย์ ครอบครัวที่สอง นางประไพ ครอบครัวที่สาม เอื้อยบัวพันธุ์ ครอบครัวที่สี่ เอื้อยดวงใจ ครอบครัวที่ห้า ครอบครัวไชยรุน มีหยังอันนี้ บวกห่วงบ่ อีหยัง ห่วงนี่แหละเนาะ เพิ่นใส่ห่วงห้อยห่วงทุกห่วง บวกห่วง แล้วก็ครอบครัวของนางเพชรสมร รวมอยู่แล้วก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครอบครัวร่วมอันมาซื้ออันดินบล็อก 1,000 ก้อน อันนี้ก็มาจากทางต่างประเทศคือกัน ประเทศ <laughs> เพิ่นก็เป็นศรัทธาร่วม เพิ่นก็ได้เงินจำนวนนี้ก็เพิ่นก็เลยให้ทางแม่ออกน้อยนี่มาเป็นศรัทธาส่งมาร่วมอีก โดยต่อกันมาอีก
ก็มีหกครอบครัวเนาะ แล้วก็มี โดย พ่อออกแสน
โดย
อนุโมทนาบุญเด้อ กับพ่อออกแสน พร้อมด้วยออกตนญาติโยมอีกหกครอบครัว ตามที่แม่ออกบุญได้อ่านรายชื่อไป
โดย
พ่อออกแสนจากประเทศสหรัฐอเมริกา อีกหกครอบครัวจากประเทศออสเตรเลีย ก็ได้ฝากปัจจัยมา เพื่อที่จะมาก่อสร้างที่พักของแม่ขาว ที่ได้มาอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม อุปถัมภ์อุปัฏฐากครูบาอาจารย์ เป็นแห่เป็นไส้ อุปกรณ์อื่นๆ เนาะ เพราะฉะนั้นกุฏินี่แม่ขาวได้อยู่พักอาศัยเพื่อบำเพ็ญบุญ ประพฤติปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรม อุปถัมภ์อุปัฏฐากครูบาอาจารย์ในวัด บุญกุศลอันใดที่ทางผู้มาบวชเป็นแม่ขาวได้ประพฤติปฏิบัติได้เกิดบุญเกิดกุศล ก็ถือว่าให้พ่อออกแสนพร้อมด้วยอีกญาติโยมอีกหกครอบครัว ก็ได้มีส่วนบุญกุศลเหล่านั้นนำ เพราะว่าเป็นผู้สร้างกุฏิที่อยู่ที่พัก ผู้มาอยู่พักอาศัยเกิดบุญเกิดกุศลใดผู้สร้าง ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลอันนั้น เอิ้นว่าได้บุญตลอด 24 ชั่วโมง อันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อยู่ในวนโรปสูตร บุญเจริญงอกงามทั้งกลางเว็นและกลางคืน ผู้ที่สร้างที่พักอาศัยนี่นะ ເພາະຊັ້ນແລ້ວກໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆ ພໍ່ອອກແສນ ພ້ອມດ້ວຍອອກຕົນຍາດໂຍມອີກຫົກຄອບຄົວ. ບຸນກຸສົນໃດທີ່ຄະນະຄູບາອາຈານ ພໍ່ຂາວແມ່ຂາວ ຍາດໂຍມໄດ້ກະທຳບຳເພັນດີແລ້ວ, ບຸນກຸສົນທີ່ພໍ່ອອກແສນ ພ້ອມດ້ວຍອອກຕົນຍາດໂຍມອີກຫົກຄອບຄົວໄດ້ກະທຳບຳເພັນດີແລ້ວ ຈົ່ງມາລວມກັນເປັນເດດເປັນເດຊະ ເປັນພະລະວະປັດໄຈ ອຳນວຍອວຍພອນ ອຳນວຍອວຍໄຊ ໃຫ້ທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ສຸກກາຍສຸກໃຈ ຄອບຄົວຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ປະກອບກິດຈະການງານອັນໃດ ກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ບໍ່ມີອຸປະສັກຂັດຂ້ອງ ຂໍໃຫ້ຈະເລີນດ້ວຍອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ ປະຕິພານ ທະນະສານສົມບັດ ທຳມະສານສົມບັດ ຄິດສິ່ງໜຶ່ງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ທີ່ເປັນໄປໂດຍຊອບ ປະກອບດ້ວຍທຳ ຂໍຄວາມຄິດຄວາມປາດຖະໜາເຫຼົ່ານັ້ນ ຈົ່ງສຳເລັດ ສຳເລັດໃນທີ່ທຸກສະຖານ ໃນການທຸກເມື່ອຕະຫຼອດໄປດ້ວຍເທີ້ນ.
ສາທຸ
ສາທຸ ອະນຸໂມທະນາບຸນນຳແມ່ອອກບຸນ
ໂດຍ
ທີ່ເປັນສະພານບຸນເນາະ.
ໂດຍ
ເປັນສະພານບຸນເຊື່ອມໂຍງຕໍ່ຍອດໃຫ້ຜູ້ຄົນໄດ້ກະທຳບຸນບຳເພັນກຸສົນ ຖືເປັນຜູ້ບອກແນວທາງ ຊີ້ແນະແນວທາງ.
ໂດຍ
ກໍຂໍໃຫ້ຊ່ອງກະຈະເລີນເຕີບໂຕໄວໆ ສາທຸ ມີ FC ສະໜັບສະໜູນ ຄົນບຸນ ຄົນເຮັດບຸນເຮັດກຸສົນນີ້ ຄວນຈະສະໜັບສະໜູນເດ້.
ໂດຍ
ເພາະວ່າເພິ່ນກະເຮັດປະໂຫຍດສ່ວນລວມ ບໍ່ໄດ້ເພື່ອສ່ວນຕົນ ວັດວາພະສາສະໜາ ຄົນທຸກຍາກລຳບາກ ກໍເປັນສະພານບຸນ ຄົນເຫັນກະເກີດບຸນເກີດກຸສົນ ກໍໄດ້ຝາກປັດໄຈມາທຳບຸນ ກໍຖືວ່າເປັນປະໂຫຍດທຸກຝ່າຍນະ ບໍ່ມີຄວາມເສື່ອມເລີຍ ບໍ່ມີໂທດ ມີແຕ່ປະໂຫຍດ.
ໂດຍ
ກໍຂໍໃຫ້ຊ່ອງເພິ່ນຈະເລີນເຕີບໂຕໄວໆ ແລ້ວກໍຈະເລີນງອກງາມໃນໜ້າທີ່ການງານເດີ.
ໂດຍ
ສາທຸ ສາທຸ.
ໂດຍ
ໄດ້ບຸນກຸສົນຫຼາຍເດ້.
ໂດຍ
ກໍມີບໍລິວານຫຼາຍ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ແນະນຳຊັກຊວນຄົນເຮັດບຸນ ເປັນເຫດເປັນປັດໄຈ.
ຈັ່ງໃດອັນນີ້?
ໄປຫາເຮັດສາຍ
ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງຊັ້ນຂະນ້ອຍກະຊິຂໍລາກ່ອນເນາະ ໄປ
ສາທຸ
ວຽກຕໍ່. ໂດຍ ສາ ບລັອກກັບຜູ້ໃດຊິໄປຈ່າຍຢູ່ຮ້ານເພິ່ນເອງ. ໄປ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ ຖືວ່າສຳເລັດໄປ ຈ່າຍໄປຮຽບຮ້ອຍ ຄ່າແຮ່ກັບຊາຍ ເຫຼືອແຕ່ບລັອກ ເຮົາຊິເມືອຈ່າຍຢູ່ຮ້ານເພິ່ນ ເພິ່ນເອົາມາ ຫາກໍໄດ້ 500 ກ້ອນເນາະ ທາງຍາເພິ່ນວ່າ ເຫຼືອອີກ 500 ກ້ອນ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ.